เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทยเรื่อง สิงห์รถบรรทุก ดำเนินงานสร้างโดย ทองทรัพย์สินโปรดักชั่น โดย สมานทองทรัพย์สิน ภาพยนตร์เรื่องสิงห์รถบรรทุกนำแสดงโดยสมบัติ เมทะนี มยุรา ธนบุตร นิรุตติ์ ศิริจรรยา มัตติกา เกียรติสกุล สมภพ เบญจาธิกุล คนึงนิจ ปัทมา ภุชงค์ นาคราช เสาวนีย์ สกุลเดช เกชา เปลี่ยนวิถี สุวินสว่างรัตน์ หม่อมหลวงรุจิรา อิศรางกูร วัฒนา กีชานนท์ เกษม มิลินทจินดา ภาพยนตร์เรื่องสิงห์รถบรรทุกจากบทประพันธ์ของเพชรสถาบัน กำกับการแสดงโดยพันเทพ อรรถไกรวันวัฒี อำนวยการสร้างโดยสมานทองทรัพย์สิน สำหรับเรื่องย่อหนังไทย เหตุเพราะสีทองมรกต ถูกอิทธิพลของพ่อเลี้ยงพรหมบุญ ซึ่งนำแสดงโดยเกชาเปลี่ยนวิถี และ กำนันสิงโต นำแสดงโดยสุวินสว่างรัตน์ สั่งลูกน้องฆ่าตายพร้อมลูกเมีย ไม่ยอมขายที่ดินให้กับพ่อเลี้ยง และเนื่องจากอิทธิพลเถื่อนของสองวายร้ายดังกล่าว พลิกแผ่นดินภาคอีสานให้ลุกเป็นไฟขึ้นทุกหย่อมหญ้า จนกระทั่งวันหนึ่งสีหราชมรกตซึ่งนำแสดงโดยสมบัติ เมทะนี และหวังอยู่นำแสดงโดยสมภพ เบญจาธิกุล ห่อเหยียบ10 ล้อฝ่าฝุ่นกระจุยลุยแหลกตรงไปยังบ้านของสีทองซึ่งเป็นน้องชาย และถูกวายร้ายยึดครองอยู่ ในรถดังกล่าวบรรทุกโลงศพมา5 โลง โดยไม่กล่าวแจ้งแถลงเหตุ สิงหราชและหวังชอบอยู่ ก็ซัดเหล่าร้ายแดดิ้นสิ้นชื่อไป3 ศพ บาดเจ็บสาหัสไป1 คน และจัดคนยัดใส่โลงศพ เมื่อจัดคนยัดใส่ในโลงศพแล้วก็ยังเหลืออีก2 โลงจึงบังคับคนเจ็บ ให้นำศพทั้ง3ไปให้กับเจ้าพ่อ พร้อมกำชับไปว่ายังเหลืออีก2 โลง ให้เจ้าพ่อพรหมบุญ กับกำนันสิงโต รีบมาลงโลงเสียไวๆด้วย ครั้นเจ้าพ่อทราบเรื่อง จึงมีความโกรธแค้นยิ่งนัก จึงเกณฑ์สมุนตรงไปยังที่เกิดเหตุทันที พบโลงสองโลงวางอยู่จริง จึงสั่งให้ลูกน้องเปิดออกดู ก็ปรากฏว่า พ่อสีหราชของเราเข้าไปนอนยิ้มยิงฟันขาวอยู่ในนั้น พร้อมด้วยปืนในมือสองกระบอก ก็สาดเข้าใส่วายร้ายสองคนดับแดดิ้นไปอีก ฉากยิงกันชุลมุนวุ่นวายจึงเกิดขึ้น ที่สุดพระเอกของเรา กับหวังชอบอยู่ก็หนีฝ่าวงล้อมไปได้ ฝ่ายดาวร้ายติดตามไม่ลดละวาศอก จนกระทั่งสีหราชหนีไปจนมุมในร้านกาแฟของแม่ไม้นาม มุกดาเขาใหญ่ ซึ่งนำแสดงโดยมัตติกาเกียรติสกุล และในร้านแห่งนี้เอง ปรากฏชายแก่สติเฟื่องนายหนึ่ง นั่งดวลเหล้าอยู่ก่อนแล้ว อีตานี่เป็นด็อกเตอร์ซี หมอดูชื่อก้องของภาคอีสาน ชื่ออาจารย์เบิร์ตาทิพย์ซึ่งนำแสดงโดยหม่อมหลวงรุจิรา อิศรางกูร ฝ่ายพระเอก เข้าไปติดอยู่ในห้องน้ำ จำเพาะกับแม่ไม้ทรงเครื่องมุกดาก็เข้าไปแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ในนั้นพอดีเสียด้วย พระเอกของเราเลยถือโอกาส make love เพื่อเป็นการหลบภัยไปในตัว ฝ่ายเจ้าพ่อกับเหล่าร้ายต่างกูกันเข้าไปในร้าน จวนเจจะได้ตัวไม่ได้ตัวอยู่ร่อมแร่ม อาจารย์เบิกตาทิพย์ก็แสดงความบ้าๆบอๆของตัว เป็นเหตุให้วายร้ายต้องล่าถอยไปโดยไม่ได้ตัวสีหราชอีกตามเคย เหมือนฟ้าจะส่งคนมา ล้างอธรรมในคราวเดียวกัน เหตุการณ์ใหม่จึงเกิดขึ้นอีก ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตลาดมวกเหล็ก เกิดมีชายฉกรรจ์แต่งกายเหมือนจันทโครบ รูปร่างสูงใหญ่ปานยักษ์ปักหลั่น เข้ามาปรากฏกายในร้านแห่งนั้นพร้อมด้วยสุนัขคู่ใจ นามว่าคุณเบี้ยว ยังไม่ทันแสดงเดชศักดาประการใด ปรากฏว่าคุณเบี้ยวแกทนไม่ไหว วิ่งไล่กัดตูดอาจารย์เบิกตาทิพย์ วิ่งชุดออกจากร้านไปอย่างไม่คิดชีวิต นายยักษ์ปักหลั่นก็ประกาศออกมาอย่างก้องร้าน กูชื่อ ชาญบ้านสั้น ซึ่งนำแสดงโดยภุชงค์นาคราช ไม่ใช่ชันบอนสัน อย่างในหนังฝรั่ง แล้วก็ส่งสเต็กกับวิสกี้ ให้คุณเบี้ยวกิน ส่วนตัวเองล่อเหล้าโลง10 ขวด ผสมน้ำปลา3 ขวดหวดเข้าไปจนพุงปลิ้น การกระทำดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าร้ายสมุนเจ้าพ่อ ซึ่งนั่งกินอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง จนเป็นเหตุให้เกิดการตะลุมบอนก็เกิดขึ้น ระหว่างคนกับหมาฝ่ายหนึ่ง กับคน 7-8 คนอีกฝ่ายหนึ่ง ผลก็คือ 7-8 คนทนไม่ไหว ต้องใส่ตีนหมาโกยอ้าวออกไปอย่างหน้าตั้ง ความทราบมาถึงเจ้าพ่อพรหมบุญ แต่แทนที่เจ้าพ่อจะโกรธดังเช่นสีหราชเจ้าพ่อกลับชอบอกชอบใจไอ้ชาญบ้านสั้นยิ่งนัก หวังจะได้มาชุบเลี้ยงเพื่อให้ไปปราบไอ้สีหราช กับไอ้พระเอกหนังจีนหวังชอบอยู่คนนั้น จึงมีบัญชาให้ไปเชิญไอ้ชาญบ้านสั้นกับกุนเบี้ยวมาพบและเลี้ยงดูเป็นอย่างดี การกับเบิดว่าแท้จริงแล้วไอ้ชาญบ้านสั้นก็คือเกอเก่าร่วมน้ำสาบานของสีหราชและหวังชอบอยู่นั่นเอง ต่างฝ่ายต่างมาเพื่อแผนการเดียวกัน คือ ต้องการถอนรากถอนโคนอิทธิพลของ พ่อเลี้ยงพรหมบุญนั่นเอง แต่ทั้งนี้แผนการใหญ่ยังดำเนินการไปไม่ได้ เพราะ มาเพียง3คนยังไม่ครบทีม ยังขาดอีกคนคือไอ้แก้วกาละเวกณงานวัดแห่งหนึ่งที่ปากน้ำโพ วงดนตรีลูกทุ่งคณะแก้วกาละเวกกำลังบรรเลงอย่างสุดใจขาดดิ้น ประชาชนต่างรอนาทีระทึกใจต่อการปรากฏกายของแก้วกาละเวก และนาทีระทึกใจนั้นก็มาถึงเมื่อแก้วกาละเวกซึ่งนำแสดงโดยนิรุตติ์ ศิริจรรยาออกมาปรากฏกายครวญเพลง สิงห์รถบรรทุก พร้อมด้วยแฟนสาวยอดยาหยี มีนามว่าหวานสวัสดซึ่งนำแสดงโดยเสาวนีย์ สกุลเดช เมื่อเพลงจบลงก็อำลาประชาชน เพื่อเดินทางไปแสดงต่อที่จังหวัดอื่นๆต่อไป รุ่งเช้าวงดนตรีออกเดินทางโดยรถบัส แต่ข้อหารยามซวยเกิดมาถูกโจรปล้นเสีย ที่จังหวัดลพบุรี หัวหน้าโจรก๊กนี้ชื่อเสือเล็กลพบุรี นำแสดงโดยวัฒนาชากินนท์ เมื่อคณะดนตรีถูกพวกโจรลากถูลู่ถูกังเข้ามาถึงชุมโจร เสือเล็กลพบุรี จึงประกาศสิทธิ์ให้วงดนตรีเล่นดนตรีให้เหล่าโจรฟัง โดยให้แก้วการะเวกร้องเพลงให้ฟังด้วย เมื่อจำใจต้องร้องเพลงหยุดเสียที ขณะกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้นสายลับซึ่งดักอยู่ปากทางเข้ามารายงานว่าเจ้าพ่อพรหมบุญต้องการพบเสือเล็กด่วนเพราะมีงานใหญ่ให้ทำ เสือเล็กลพบุรี จึงเดินทางไปมวกเหล็กพร้อมสมุนคู่ใจ โดยยังขังแก้วการะเวกให้อยู่ในชุมโจรนั้นต่อไป ทีมงานของพระเอกจึงขาดไปหนึ่งคนด้วยประการนี้ เจ้าพ่อพรหมบุญส่งเสือเล็กลพบุรี ให้ไปจับเถ้าแก่เกษม ซึ่งนำแสดงโดยเกษม มิลินทจินดา เจ้าของกิจการ10 ล้อมหาศาล ซึ่งเป็นคู่แข่งของเจ้าพ่อ โดยให้จับลูกสาวชื่อสายสุนี ซึ่งนำแสดงโดยมยุราธนบุตรมาด้วย แต่เสือเล็กก็ทำงานพลาดจึงจับมาได้แต่ตัวพ่อเพียงคนเดียว สายสุนีโกรธแค้นมากออกตามสืบหาพ่อพร้อมด้วยสมุนในอู่ จนเกิดการปะทะกันทั้ง3ฝ่ายระหว่างฝ่ายสายสุนีฝ่ายเสือเล็กลพบุรีซึ่งเข้าไปจับตัวกาลเกต ซึ่งนำแสดงโดยคนึงนิจ ปัทมา และแฟนของหวังชอบอยู่ และฝ่ายสีหราช เมื่อตะลุมบอลกันฝุ่นกระจุยแล้วเพจของเรา ก็ฉีกกอกับนางเอกตามระเบียบ เหตุการณ์ฟัดกันนัวเนียต่อไปจนกระทั่งถึงงานวันเกิดของเจ้าพ่อพรหมบุญ เสือเล็กลพบุรี รับอาสาจัดวงดนตรีมาให้โดยเบิกตัวแก้วการะเวกและคณะออกมาจากชุมโจรในงานเลี้ยงวันนั้นก็มีชาญบ้านสั้น เป็นหัวแรงของงานอย่างเข้มแข็งทั้งนี้ก็เท่ากับฝ่ายพระเอกของเราก็มีไส้ศึกเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว2 คน แต่เจ้าพ่อก็ต้องเป็นเจ้าพ่ออยู่วันยังค่ำ เพราะถึงแม้จะจัดงานวันเกิดของตัวเอง พี่แกก็ยังขนสมุนดาวร้ายทั้งหลาย ร่วม100 คน มาตั้งลังปืนกลไว้รอบบริเวณงาน ซึ่งมีหอคอยซึ่งรายล้อมด้วยบังเกอร์ตั้งปืนกลคอยท่าอยู่ทั้ง4ทิศ งานนี้ยุ่งยากบรรลือโลก แต่สีหราชและหวังชอบอยู่ก็เกลี้ยกล่อมชาวรถบรรทุก10 ล้อ ทั้งหลายให้มาร่วมมือกัน เข้าปราบอิทธิพลของเจ้าพ่อให้จงได้ รถบรรทุก10 ล้อทั้งหลาย ถูกอิทธิพลคุกคามมาช้านานจึงรวมหัวกัน โดยมีปักสิงห์หน้ามอดปักจิตและปักโมด เกมพลรถ10 ล้อได้ประมาณ50 คัน พร้อมคนร่วม100 คน รถ10 ล้อของสายสุนีซึ่งพ่อก็ยังถูกจับตัวอีก จึงกลายเป็นกองทัพสิงห์รถบรรทุกขึ้นมาทันตาเห็น เสียงเพื่อนกู ทั้งหลายจึงจู่โจมก็บุกบ้านเจ้าพ่อโดยขับรถ10 ล้อร่วม100 คัน ถล่มทลายเสียยับเยิน และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องสิงห์รถบรรทุก ที่กำกับการแสดงโดยพันเทพอรรถไกรวันวัฒี สำหรับท่านที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และคลิปอื่นๆที่จะมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ